สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นล้อใหม่ยางใหม่เก๋งขอบ 15 นะคะ ลูกค้าใส่ยางใหม่เดตันบายบิดโตนะคะ 195 50 15 นะคะ รถของลูกค้าจะมาเป็นขอบ 14 นะคะ สามารถมาเปลี่ยนเป็นขอบ 15 สวยๆ ได้เลยค่ะ
เหงื่อออกก็มีเอง
เรียบร้อยนะคะล้อใหม่ยางใหม่ขอบ15สวยๆค่ะ อีกคันจะเป็นยางใหม่255 50 18นะคะ จ้า ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นยางใหม่ดีเซนตินะคะ255 50 18นะคะ เส้นละ 2,000 บาทนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะมาอุดหนุนนะคะ จะเป็น ยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ จะเป็นล้อใหม่ล้อมือสองนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ เดี๋ยวอีกคันลูกค้าเปลี่ยนเป็น มีเป็น ยางใหม่ค้างปี 2156516 นะคะ นี่ แล้วก็จะมีเป็นยางมือสองนะคะ 2156516 ปี 19 นะคะ สวยๆค่ะ
ลุงมาใส่จะไปแม่เดี๋ยวลุงมาหา
แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ล้อมือสองออฟโรดสายลุยล้อแต่งล้อเดิมล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ มีให้บริการลูกค้านะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ